ครับ สวัสดีสมาชิกทุกคนทุกท่านนะครับ ผมโอชนะจนมาพบปะพูดคุยกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะนำเอาวัตถุมงคลของหลวงปู่พระมหาศิลามาแบ่งปันให้พี่ๆสมาชิกนะครับ ได้เช่าได้บูชาได้นำไปอาราธนาขึ้นขอได้ไปค้ำไปคูณนะครับ ไปบูชาให้เกิดเป็นสิริมงคลนะครับ แก่ครอบครัวแก่ตัวพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ผู้เคารพศรัทธาในองค์หลวงปู่นั่นเองนะครับ วันนี้วัตถุมงคลมาแบ่งปันก็มีมากมายหลากหลายรายการนะครับ แต่รับประกันแท้นะครับ ได้รับการอธิษฐานจิตปลุกเสกโดยองค์หลวงปู่พระมหาศิลานะครับ ทุกองค์ทุกรุ่นแท้แน่นอน 100% นะครับ รับประกันแท้นะครับ ตราบเท่าชีวิตของโอชนะจนคนนี้จะสูญสลายไปเลยก็ว่าได้นะครับผม นี่จะมีรายการไหนบ้างนะครับ มาชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม รายการแรกที่ผมนำมาให้ชมเป็นเหรียญเนื้อเงินลงยารุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ หรือเรียกสั้นๆว่าเหรียญหันข้างนะครับ เป็นเหรียญที่ยากมากนะครับ เป็นเหรียญที่หายากแล้วก็มีความสวยงามเป็นเอกลักษณ์นะครับ เนื่องจากว่ามีความเรียบง่ายดูคลาสสิกนะครับ ลงยาสีน้ำเงินตัดกับเนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับ ดูสวยงามมาก ยิ่งถ้านำไปเลี่ยมทองนะจะสวยขึ้นไปอีกหลายเท่าเลยนะครับ ในด้านหลังจะเป็นลักษณะนะครับ รูปทรงรูปไข่นะครับ มีการตอกโค้ดนะครับ สอหลอในซองโค้ดแล้วก็ตอก run number ด้วยนะครับ อันนี้ run number ที่ 16 นะครับ เป็นเลขมงคลโสฬสนะครับ ลงด้วยพระคาถาเตชะสูเนมะโภจนาวิเวนะครับ สังเกตเห็นได้นะครับ เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์เลื่อนยศเนี่ยหลวงปู่จะลงด้วยพระคาถาพระเจ้า10ชาตินั่นเอง ซึ่งนะครับเด่นในทุกทางทุกด้านเลย ไม่ว่าจะโชคลาภค้าขายเจริญก้าวหน้านะครับ ที่เด่นเอกอุเลยก็คือเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานผู้ใหญ่นะครับ อุปถัมภ์ค้ำชูนะครับ เป็นเมตตาเป็นสิริมงคลนะครับนำมาแบ่งปันนะครับ รับประกันแท้ 100% มีเพียงแค่เหรียญเดียวเท่านั้นนะครับ อันนี้นี่เปิดแบ่งปันที่ราคา 5,000 บาทนะครับ 5,000 บาทรวมส่งนะครับ เป็นเหรียญเนื้อเงินแท้ 100% นะครับ เนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับ เนื้อเงินลงยา รายการต่อไปนะครับ เป็นเหรียญพลิกแผ่นดินนะครับ หรือเรียกว่าเหรียญพลิกดวงชะตาสุริยันจันทรานั่นเองนะครับ หลวงปู่เนี่ยเคยมอบพระคาถานะครับบูชานะครับ ที่ท่านเนี่ยเน้นย้ำให้ลูกศิษย์ลูกหาได้ภาวนาก็คือราหูสุริยันจันทังปมุจจสุนะครับ เป็นพระคาถาบูชาราหูนะครับ เปรียบดังอุปเทศนะครับ ให้แก่พระราหูนะครับ ก็คือความมืดความดำมุมมืดหมอกต่างๆนะครับคลายดวงจันทร์ออกมาให้พบแสงสว่างนั่นเองเปรียบเสมือนชีวิตของเรานะครับ ถ้าบูชาราหูเนี่ยนะครับ ความโมหะโทสะนะครับ ความโลภะนะครับ กิเลสทั้งหลายทั้งสิ้นเนี่ยนะครับ เมื่อหมดกิเลสออกไป นะครับ ความมืดมนเศร้าหมองต่างๆนะครับ ก็จะมลายสิ้นออกไปทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับ เกิดความแจ่มแจ้ง ชีวิตสดใสนะครับ ไม่ว่าจะประกอบกิจการงานใดๆเนี่ยก็สำเร็จลุล่วงนะครับ แก้ปัญหาต่างๆได้ เหรียญรุ่นนี้เนี่ยเป็นเหรียญรูปทรงสี่เหลี่ยมนะครับ หรือเรียกง่ายๆว่าเหรียญแสตมป์นั่นเองนะครับ พิเศษเลยก็คือจะมีครูบาอาจารย์ทั้งสิ้นในสองท่านด้วยกัน เป็นผู้มากบารมีด้วยกันทั้งสองรูปสององค์เลยนะครับ ด้านหน้าจะเป็นหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทนะครับเนี่ย เป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำแล้วก็ลงยานะครับ มีการออกแบบลวดลายต่างๆนะครับ มีเถา มีเครือนะครับ อ่อนช้อยสวยงามนะครับเนี่ย จันทราพลิกชีวิตนะครับ เหรียญเป็นเหรียญที่มีประสบการณ์สูงมากนะครับ เหรียญรุ่นนี้ ส่วนด้านหลังนี่เป็นพระอาจารย์สุริยันโคสปัญโญ เจ้าอาวาสวัดป่าวังน้ำเย็นนั่นเอง นี่นะครับ ผู้มากบารมีแห่งเมืองสารคามนะครับ อันนี้เปิดแบ่งปันที่ 5,700 บาทนะครับผม ไม่มีกล่องนะครับ มาในเลี่ยมเดิมๆ เลี่ยม โห เลี่ยมเก่าเก็บเลยนะครับ เจ้าของเดิมน่าจะเลี่ยมไว้ขึ้นคอ นี่นะครับ ถ้าใครอยากได้เหรียญหนึ่งเหรียญนะครับ two in one เลยนะครับ ได้บูชาทั้งหลวงปู่มหาศิลา ทั้งพระอาจารย์สุริยันนะครับ ได้มานานแล้วนะครับเหรียญนี้ แต่ยังไม่ได้ปล่อยออกไปเลยนะครับ รายการต่อไปที่ผมนำมาให้ชมนะครับ เป็นเหรียญตัดชิดนะครับเนี่ย เหรียญตัดชิดปลุกเสกในพิธีสองสำเร็จ แล้วก็ปลุกเสก ได้รับการอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับ เป็นวาระพิเศษก็คือปลุกเสกเดี่ยวโดยองค์หลวงปู่เนี่ย โอ้โห นานมากนะครับ เป็นหนึ่งพิมพ์นะครับ ที่ปลุกเสกนานที่สุดในบรรดาเหรียญในพิธีสองสำเร็จก็ว่าได้ อันนี้เขาเรียกว่าเหรียญโต๊ะหมู่ตัดชิดหลังเรียบนะครับเนี่ย เลข run number 176 นะครับ จัดสร้างเพียงแค่หลักร้อยองค์เท่านั้นนะครับ ไม่ข้าม 200 หรือ 300 อย่างแท้แน่นอนนะครับ เป็นเนื้อทองแดงแล้วก็สวยมากๆ อันนี้เปิดแบ่งปันที่ 3,500 บาทนะครับ ถ้าใครอยากได้วัตถุมงคลที่ปลุกเสกเดี่ยวโดยหลวงปู่แล้วก็ปลุกเสกนานนะครับ แนะนำเลยเหรียญตัดชิด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือหายากมากนี่นะครับ ผมไม่เคยได้มาเยอะเลยนะครับ ส่วนมากได้มาเพียงแค่อย่างครั้งละเหรียญเท่านั้น เนื่องจากสนนราคานี่ก็แพงนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือหาคนที่จะนำมาเปิดแบ่งปันเนี่ยยากมากเลยนะครับ นานทีปีหนถึงจะมีมาหนึ่งเหรียญนะครับ เนื่องจากว่าเป็นของหายาก ลูกศิษย์ลูกหาก็เลยนะครับ เก็บสะสมนั่นเอง รายการต่อไปที่ผมนำมาแบ่งปันเป็นเหรียญหัวใจเจ็ดตำนานนะครับ เป็นเหรียญรูปทรงรูปไข่ เหรียญรูปทรงรูปไข่เป็นหน้าตรงนะครับ อันนี้เป็นงานหน้ากาก เนื้อนวะ ด้านหลังลงเป็นหัวใจเจ็ดตำนานนะครับ เป็นยันต์หัวใจเจ็ดตำนาน แล้วก็ฝังตะกรุดเงิน อันนี้เป็นสอดไส้มหาชนวนนะครับ เนื้อนวะสอดไส้ชนวน แล้วก็ฝังตะกรุดเงิน เป็นเหรียญอีกหนึ่งรุ่นที่สวยงามมากนะครับ ลงพระคาถาพระเจ้า 10 ชาติ หลวงปู่เนี่ยท่านชอบนะครับ ลงพระคาถาพระเจ้า 10 ชาตินะครับ เพราะว่าท่านเนี่ยน้อมนำเอาบารมีของพระเจ้า ของพระพุทธเจ้านะครับ ของพระโพธิสัตว์เนี่ย ก่อนที่จะเสวยชาติเป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ท่านได้ทำการนะครับ สะสมบารมีนะครับ ที่เป็นชาติใหญ่ของท่านทั้งสิ้นเนี่ย ชาติสุดท้ายนะ ทั้งหมดเนี่ย 10 ชาติด้วยกัน ก็มีทั้งการนะครับ สะสมบารมีโดยการให้ทาน การเจริญปัญญา เจริญความอดทน การกตัญญูกตเวที เป็นผู้ถือศีลนะครับ ครบถ้วนสมบูรณ์ทั้งสิ้นเนี่ย ที่เป็นเรียกว่าเป็นชาติใหญ่ ก็คือเป็นมหาชาติเนี่ย ก่อนที่จะมาเป็นพระเวสสันดร คือชาติสุดท้ายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของท่านนะครับ ได้รวบรวมได้สะสมบารมีทุกสิ่งทุกอย่างจนเต็มครบถ้วนที่จะเกิดมานะ ที่จะประสูติออกมาเป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือเจ้าชายสิทธัตถะนั่นเองนะครับ อันนี้บ่งบอกถึงนะครับ น้อมนำเอาบุญบารมีของพระโพธิสัตว์ทั้ง 10 ชาตินะครับ ถ้าคนเราบารมีเต็มแล้วเนี่ย ประกอบกิจการงานใดๆเนี่ยก็จะสำเร็จลุล่วงได้โดยง่ายนะครับ อันนี้นี่คือเคล็ดนะครับ ในการใช้พระคาถาพระเจ้า 10 ชาติของหลวงปู่นะครับ อันนี้เปิดแบ่งปันที่ 1,800 บาทนะครับ เป็นเนื้อนวะสอดไส้ชนวนฝังตะกรุดเงินนะครับเนี่ย เหลือเพียงแค่เหรียญเดียวเท่านั้นนะครับ รายการถัดไปนะครับ จะนำมาให้ชมเป็นประเภทเครื่องรางบ้างนะครับ พี่ๆเพื่อนๆหลายๆท่านสอบถามเข้ามานะครับ วันนี้มีเครื่องรางของหลวงปู่มานะครับ มีทั้งลูกอมนะครับ ลูกอมหมีกินผึ้งนะครับ มีลูกอมชานหมากหมีกินผึ้ง จัดสร้างโดยนะครับ โดยทางวัดเองเลยนะครับ ใช้พระลูกวัดนะครับ ช่วยกันคนละไม้คนละมือในการบดมวลสารต่างๆ แล้วก็ในการปั้นนะครับ ในการสร้างลูกอมรุ่นหมีกินผึ้งนี้ขึ้นมานะครับเนี่ย ทุกลูกนะครับ จำนวนการจัดสร้างเนี่ยน้อยมาก แต่ทุกรุ่นทุกลูกนะครับ ต้องต่อโค้ดแล้วก็ยิงเลเซอร์นะครับเนี่ย 364 นะครับ จำนวนการจัดสร้างน่าจะประมาณ 1,000 ลูกเท่านั้นนะครับ อันนี้มาในเลี่ยมเดิมพร้อมใช้นะครับ เลี่ยมแบบสามห่วง สามารถนำไปเป็นเม็ดกลางในการใส่สร้อยได้เลยนะครับ อันนี้เปิดแบ่งปันที่ 700 บาทนะครับ 700 บาทรวมส่งแล้วนะครับ ราคาเบาๆเลย ไม่มีกล่องนะครับผม อันนี้ วัตถุมงคลหลวงปู่ถ้ารายการไหนมีกล่องนะครับ ก็จะแจ้ง รายการไหนไม่มีกล่องก็จะแจ้งนะครับ เวลาส่งวัตถุมงคลไปก็จะพยายามส่งกล่องไปให้มันพร้อมครบสมบูรณ์นะครับ ถ้ารายการไหนมีกล่องก็จะส่งไปพร้อมกันเลยนะครับ เปิดที่ 700 ต่อไปนะครับ เป็นของดีหายาก นานๆมีมาทีนะครับ นี่คือก้นบุหรี่หลวงปู่มหาศิลานะครับ ในกลุ่มจริงๆเขาไม่ให้ปล่อยกันนะครับ เพราะว่าหายากนะครับ มีการลอกเลียนแบบกันนะครับ อันนี้ผมได้มานะครับ จากหลวงพี่ จะนำมาเปิดแบ่งปันที่ 500 บาทรวมส่งนะครับ อันนี้นี่แท้ 100% นี่นะครับ บุหรี่คือวัตถุมงคลยุคต้นๆเลยนะครับ คนที่ไปกราบหลวงปู่เนี่ยต้องได้ตะกรุด ต้องได้บุหรี่นะครับ บุหรี่ของท่านนะครับ ท่านบอกว่า เรามีลูกศิษย์นะครับ ถามท่านนะครับ สอบถามท่านว่าทำไมหลวงปู่ถึงดูดบุหรี่นะครับ เหลือก้นเนี่ยยาวนะครับ บุหรี่ยังดูดไม่หมด หลวงปู่ก็ทิ้งแล้ว หลวงปู่บอกว่าบางอันเนี่ยก็สั้นบางอันก็ยาว เพราะว่าตอนนี้ท่านดูดบุหรี่เนี่ยนะครับ ท่านภาวนาพระคาถา ถ้ามวนไหนเนี่ยนะครับ ภาวนาคาถาเยอะ ภาวนาคาถานานเนี่ยนะครับ ก็จะใช้เวลาในการภาวนาในนานนะครับ บุหรี่ก็จะสั้นนะครับ แต่ละดอก แต่ละมวนก็จะภาวนาพระคาถาที่แตกต่างกันออกไปนะครับ เนี่ย อย่างถ้ามวนไหนสั้นเนี่ยก็หมายถึงว่าหลวงปู่ท่านภาวนาพระคาถาปลุกเสกให้นานมากนะครับ แล้วตะกรุดก้นบุหรี่หลวงปู่ไม่ใช่ว่าจะใช้ได้ทุกมวนนะครับ ถ้ามวนไหนท่านทำไว้เนี่ย ท่านก็จะหยิบให้นะครับ จะเห็นว่าจะมีทั้งมวนที่ท่านทิ้งแล้วก็มวนที่ท่านเก็บไว้ นี่นะครับ มีแผ่นทองจารมือหลวงปู่ด้วยนะครับ รายการถัดไปนะครับ นำมาเปิดแบ่งปันเป็นพระสังกัจจายน์นะครับ เสกในพิธีมหากรรมฐานนะครับ 36 วาระด้วยกันนะครับ เนี่ย ปลุกเสกพร้อมเหรียญบุญประไทยข้าวเปลือก พร้อมเหรียญบุญประการนะครับ ปลุกเสกมาตั้งแต่ศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราชนะครับ จากทะเลใต้จนถึงองค์พระธาตุพนมเลยนะครับ ปลุกเสกดีมากๆเลยนะครับ พระสังกัจจายน์รุ่นนี้ แล้วก็ถือว่าเป็นพระสังกัจจายน์ที่ออกนะครับ ในวัดนะครับ เป็นมาตรฐานสากลที่สุดก็ว่าได้นะครับ เป็นรูปหล่อเนื้อทองแดงนะครับ นี่ลักษณะก็จะอ้วนท้วนสมบูรณ์แบบนี้นะครับ หล่อได้สวยมากๆเลยนะครับ เป็นปางประทานพรด้วย บริเวณใต้องค์พระก็จะมีรันนัมเบอร์นะครับ ทุกองค์ นั่นนำเปิดทุกองค์มีโค้ดนะครับ เรียบร้อย อันนี้เปิดแบ่งปันที่ 2,050 บาทนะครับ ขอค่าส่งด้วย50 บาท เพราะว่า ต้นทุนมาค่อนข้างแพงนะครับพระสังกัจจาย พระสังกัจจาย พระสังกัจจายหมื่นศิลานะครับปลุกเสกทั้งสิ้นเนี่ย36 วาระเลย นี่นะครับ มีมาเพียงแค่หนึ่งองค์เท่านั้น รายการถัดไปนะครับ ไปชมในรายการของพระผงบ้างนะครับ พระผงนี่มีมาแบ่งปัน นี่นะครับ แนะนำเลยพระผงดวงเศรษฐีนะครับ วันนี้มีมาให้ชมทั้งสองบล็อกเลย นี่นะครับ องค์ซ้ายมือเนี่ยเป็นบล็อกเหล็กนะครับบล็อกเหล็กหูขีดรัศมีวงกลม นะครับ องค์ขวาเนี่ยเป็นบล็อกยางนะครับ เป็นพระเนื้อผงรุ่นแรกที่ปลุกเสกในองค์พระธาตุพนม นี่นะครับ ต่อไปเนี่ย นะครับ จะหายากเหมือนกันกับ ดวงเศรษฐีของหลวงปู่หมุนเลยก็ว่าได้ นะครับ ด้านหลังเนี่ยลง เลขลัคนาราศีเกิดนะครับของคนนะครับที่ดวงเรือนการเงินจะเป็นเศรษฐีนะครับน่าใช้มาก ปลุกเสก นะครับปลุกเสกในปี 63นะครับถือว่าเป็น พระยุคต้นขององค์หลวงปู่เลย แล้วก็พิธีเนี่ยปลุกเสกดีมากๆได้ดูความสวยนะครับบล็อกเหล็ก นี่นะครับดูความสวยบริเวณหางตาของหลวงปู่จะคมมากนะครับจมูกโด่งๆเลยเกลียวเชือกนี่เต็มองค์นี้เลยสวยสมบูรณ์มาก นะครับเปิดแบ่งปันที่ 2,050 บาทแล้วกันนะครับขอค่าส่งด้วย50 บาท นะครับองค์ถัดมาเนี่ยเป็นบล็อกยาง นะครับ บล็อกยางนี่ผมเปิดแบ่งปันที่850 บาทนะครับมาในเลี่ยมพร้อมใช้ มาในเลี่ยมพร้อมใช้นะครับเนี่ยพิเศษเลยด้านหลังเนี่ยมีรอยจานของหลวงปู่ นะครับ สวยงามมาก เป็นบล็อกที่มีประสบการณ์สูงมากนะครับเป็นพระราคาเบาๆแต่ประสบการณ์เนี่ยโอ้โหสุดยอดจริงๆสำหรับวัตถุมงคลของหลวงปู่มีประสบการณ์ทุกด้านนะครับไม่ว่าจะเป็น แคล้วคลาดโชคลาภ นะครับป้องกันอุบัติเหตุเพศภัยต่างๆนะครับ รายการถัดไปมาให้ชมเหรียญ เฮงชนะจน นะครับเฮงชนะจนเหรียญนี้เนี่ยเปิดแบ่งปันที่ 1,500 บาท 1,550 บาทแล้วกันนะครับเพราะว่าต้นทุนมาราคาแพงมาก นี่นะครับ ด้านหลังลงพระคาถาแน่นๆ เต็มๆ อย่างนี้เลยนะครับ มีทั้งอิติปิโสเหรียญเตี้ยนะครับ พระคาถาในบท 12 ตำนานนะครับ ที่สำคัญเลยเหรียญนี้นะครับ ให้พี่ๆ เพื่อนๆ ทุกท่านชมเลขนะครับ เนี่ย เลขตอง 4 นะครับ เลข 4 เลข 1 4 ตัวนะครับ เลขโฟนะครับ เลข 1 โอ้โห สวยงามมาก หายากมากนะครับ แล้วดูผิวเหรียญมันเป็นธรรมชาติมากนะครับ อันนี้เปิดแบ่งปันที่ 1,550 บาทนะครับ ด้านหน้า ผิวสวยๆ ผิวคลาสสิก ผิวเดิมๆ ไม่มีการแต่งผิวใดๆ ทั้งสิ้นเลยนะครับ นี่คือเหรียญเฮงชนะจนนะครับ สวนสงเกียแปะนะครับ รุ่นชนะจนนะครับ เหรียญชนะจนนะครับ ไม่ใช่เฮงชนะจนนะ ปกติเฮงชนะจนจะเป็นรูปทรงอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้คือเหรียญชนะจน มีสัญลักษณ์รูปไก่ด้วย เนื่องจากหลวงปู่เนี่ยท่านเกิดปีละกานะครับ วันที่ 14 ตุลาปีละกานะครับ จะเห็นว่าหลวงปู่กับหลวงพ่อรวยเนี่ยนะครับ เกิดปีเดียวกัน จึงใช้สัญลักษณ์ไก่ในการลงหลังวัตถุมงคลเหมือนกันนะครับ รายการถัดไป มาชมเหรียญกฐินบ้างนะครับ กฐินเนื้อเงินนะครับ กฐินเนื้อเงินบล็อกทองคำนะครับ กฐินเนื้อเงินถ้าบล็อกทองคำนี่จะราคาไม่แพงนะครับ จะราคาเบากว่าบล็อกทองแดงนะครับ เนื่องจากหาบล็อกทองแดงเนี่ยหายากมากกว่าบล็อกทองคำนะครับ เป็นเหรียญที่ปลุกเสกนะครับ ที่วัดพระธาตุหมื่นหิน ด้านหลังลงพระคาถาพระเจ้า 16 พระองค์นะครับ ดูความคมความสวยงามของเหรียญรุ่นนี้นะครับ เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมมากเลยนะครับ เป็นเหรียญยอดนิยมก็ว่าได้ เนื่องจากว่าความสวยแล้วก็พิธีปลุกเสกเนี่ยดีมากนะครับ ปลุกเสกในพิธีมหากรรมฐาน อันนี้เปิดแบ่งปันที่ 3,500 บาทนะครับ บางเหรียญบางรุ่นก็จะขออนุญาตไปไวๆ นะครับผม รายการถัดไป อันนี้นำมาให้ชมเป็นเหรียญพันพันล้านนะครับ พันพันล้านเนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับ โอ้โห สวยงามมาก ดูความคมนะครับ ความคม การออกแบบแม่พิมพ์นะสวยมากเลยนะครับ เป็นเหรียญที่ดูแล้วเนี่ย เห็นแล้วสวยมากนะครับ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมแบบโบราณ ด้านหลังนะครับ เป็นฟอนต์ลายมือนะครับ รวย รวยเงินโกฏิล้านนะครับ รุ่นพันพันล้าน แล้วดูความคมนะครับเนี่ย อุอากาสะนะมะอะอุนะ นะ ครับ เลข 315 นะครับ อันนี้เปิดแบ่งปันที่ 3,500 บาทเช่นกัน 3,500 บาทนะครับผม มีเพียงแค่เหรียญเดียวเท่านั้นนะครับ รายการต่อไปเป็นเหรียญสำเภาทองเนื้อเงินนะครับเนี่ยออกที่วัดธาตุประทับนะครับ เป็นวัดที่หลวงปู่อยู่นะครับจำพรรษานานที่สุดเลยนะครับ รุ่นสำเภาทองนะครับ ด้านหน้าเนี่ยเป็นรูปหลวงปู่ครึ่งองค์นะครับ เป็นเนื้อเงินลงยาน้ำเงิน ลงยาจีวรแล้วก็มีนกสาลิกาคู่นะครับ ด้านหลังนี่เป็นสำเภาทองนะครับ สวยงามมากลง นี่นะครับ วัดโพธิ์ศรีสะอาดอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับปลุกเสกในปี 2564 นะครับ กลุ่มศิษย์101นะครับ สร้างถวาย หมายเลข52นะครับ เลข 2 หลัก อันนี้เปิดที่ 2,600 บาทนะครับ ราคาเบาๆเลยก็ว่าได้นะครับ วันนี้ก็จริงๆก็มีวัตถุมงคลมาให้ชมเยอะอยู่นะครับ แต่ด้วยความที่วันนี้นะครับ ผมยุ่งนิดนึงนะครับ ก็เลยนำให้ชมนะครับคร่าวๆประมาณเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับวันหลังถ้ามีเวลาก็จะนำมาให้ชมนะครับ เพื่อคลิปจะได้ไม่ยาวจนเกินไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ